ตอนที่3จ้ะ พญานาคนั้นจะมีหน้าที่รับผิดชอบต่างกันออกไป ตามแต่ถิ่นที่อยู่อาศัย ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่างเช่นพญานาคในระดับอากาศเทวาอย่าลืมว่านาคมีตั้งแต่ ปุมมะเทวา ใต้บาดาล มาลุกขเทวาอากาศเทวาถึง บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ตั้งแต่นาคชั้นใต้บาดาลไล่เรื่อยไปถึงบนสวรรค์ทีเดียวนะจ๊ะ นาคในระดับอากาศเทวามีหน้าที่ทำให้เกิดพายุ ฝนฟ้าตก ที่เราเคยได้ยินเนี่ยวันสงกรานต์นาคให้น้ำ เท่านั้นตัวเท่านี้ตัว รู้สึกให้มีกี่ตัวนะเท่าที่ดู ที่จริงให้เป็นทีมนะ ทำให้ฝน ตกต้องตามเวลาหรือผิดฤดูกาลก็ได้ ขึ้นอยู่กับบุญบาปของมนุษย์ในยุคนั้น จะบันดาล หรือถิ่นนั้น หรือยุคนั้น ถ้ามนุษย์มีศีลมีธรรม ในยุคนั้นหรือถิ่นนั้น ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลเพราะนาคจะเอาบุญของมนุษย์นี่แหละมาปรุง ให้ฝนนี่ตกต้องตามฤดูกาล ไม่มีลมพายุร้ายแรง ตกอย่างสบายๆทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญรุ่งเรือง ไม่ให้น้ำท่วมไม่ให้อะไรให้พอดีพอดี แต่ถ้าหากว่ามนุษย์ทุศีลดื่มสุราเมลัยบุหรี่ ยาเสพติดสิ่งที่ไม่ดีการพนันหรืออะไรต่างๆที่เป็นอบายมุข กระแสบาปนี้ก็จะบันดาล ให้นาค ทำให้เกิด ลมพายุฝนตกหนัก ผิดฤดูกาลอะไรต่างๆเหล่านั้น ทำให้ ชาวบ้านหรือมนุษย์เดือดร้อนยกตัวอย่างเช่น ในกาลครั้งหนึ่งแคว้นกัสมีระคันธาระ ฤดูนั้นเก็บเกี่ยวรวงข้าว มนุษย์ยุคนั้นเนี่ย ก็คล้ายๆกับยุคนี้เนี่ย ถิ่นตรงนั้น ไม่มีศีลมีธรรมกัน ใครจะเข้าวัดก็ห้าม เอาปัญหาให้แต่ดื่มสุราเมลัยไม่เป็นไร พญานาค อาละวาละ ก็ได้เอาบาปธรรมดาในฝนลูกเห็บตกลงในฤดูเก็บเกี่ยว จึงทำให้รวงข้าวที่เกี่ยวเหล่านั้นลอยไปยังมหาสมุทร ตกหนัก พัดข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วลอยไปเลย ก็เดือดร้อนอยู่ดิ พอเดือดร้อนเขาก็ มีพระมหาเถระผู้ทรงอภิญญารูปหนึ่ง ในเมืองปาตลีบุตรทราบข่าวถึงความเดือดร้อนชาวบ้าน คิดว่าปล่อยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวน้ำท่วม ปลูกข้าวปลาไม่ได้ แถมที่เกี่ยวไว้ลอยไปหมดอย่างนี้ก็จะเดือดร้อน ท่านทรงอภิญญาเห็นไหมปาฏิหาริย์มาอีกแล้ว ที่จริงเป็นเรื่องปกติของท่านนะเพราะจิตท่านบริสุทธิ์ เป็นตัวของตัวเอง เป็นอิสระเห็นไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้แล้วเข้าถึงความเป็นอัตตาความบริสุทธิ์ เป็นอิสระ เหาะเหินเดินอากาศได้ ไม่มีกิเลสบังคับมันเหนี่ยวรั้ง ก็เหาะมายัง อาระวาระ แล้วก็ไปที่สระตรงที่พญานาคครอบครองอยู่ พระมหาเถระก็ได้เดินจงกรมบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง เบื้องบนสระใหญ่นั้น เอ๊ะเมื่อกี้อากาศเทวาไงมาอยู่ในน้ำเลย นี่อรรถกถาจารย์นะ อ๋อก็ลงได้ แต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนไม่ได้ข้างบนลงมาได้ เดินบนน้ำได้ นอนบนน้ำได้นั่งบนน้ำได้ เหมือนเดินบนแผ่นดินอย่างนั้นแหละ นางนาคมารวิกาทั้งหลายผู้เป็นบริวาร จึงบอกกับพญานาคว่าข้าแต่มหาราช มีสมณะโลนองค์หนึ่ง นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด ที่ปะต่อกันเป็นชิ้นๆกำลังประทุษร้ายน้ำของเรานะ คือเดินบนน้ำนั่งบนน้ำยืนบนน้ำนางนาคมาวิกา โอ้เธอฉลาะ ให้พญานาค นี่ใครพูดก็ ไม่ซึ้ง ตึงเวลาทกมารวิกาเลย หงุดหงิดสิ ก็เลยออกไปพบพระเถระในทันที ไม่ได้เห็นพระเถระ แล้วพระเถระก็เห็นท่าน พระเถระเห็นพญานาคก็ไม่ได้กลัวอะไร ก็ยังเดินจงกรมกลับไปกลับมาอย่างสบายใจ บนสระน้ำ นาคเลยเนรมิตกายเป็นยักษ์ใหญ่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว แต่แม้เห็นข้างหน้าพระเถระก็ยังเฉยๆจึงบันดาลพายุฝนพัดกระหน่ำนี่ฟ้าคำรามลั่น แล้วก็ผ่าเปรี้ยงลงมา บรรดาต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่นปลิวไปเลย ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ทำให้พระเถระหวั่นไหว และได้รับอันตรายแม้เพียงเล็กน้อย ก็เลยไปชวนลูกนาคทั้งหลายเนี่ย ให้มาเนรมิตกายที่น่าเกลียดน่ากลัว มาชุมนุมกัน แล้วก็พุ่งเข้าไปหาพระเถระหวังจะทำร้ายให้แหลกเหลวเลย แต่พระเถระก็เฉย พญานาคเองก็เลยบังหวนควันใส่พระเถระ หวังจะให้สำลักควันตาย ท่านก็เฉย บันดาลเพลิงกรดร้อนแรง เพื่อหมายให้พระเถระมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน พระเถระก็ยังเฉย ก็เลยบันดาลเป็นเครื่องประหารที่มีคมเดียวบ้างสองคมบ้าง สารพัดอาวุธยุทโธปกรณ์ใส่พระเถระ ท่านก็ยังเฉย แม้ใช้กำลังคุกคามทำร้ายพระเถระอย่างไรก็ไร้ผล ไม่ได้ทำให้พระเถระสะดุ้งสะเทือนแม้เพียงนิด จึงแปลงร่างเป็นยักษ์ร้ายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก ท่านก็ยังเฉย ก็เลยตะโกนด่าพระเถระด้วยคำหยาบคายมากมาย แล้วก็ยกกองทัพสั่งบังคับกำลังพล นาคว่า ให้ไปจับสมณะรูปนี้ฆ่าเสีย แต่นาคไม่มีใครเข้าใกล้พระเถระได้เลย พระเถระท่านก็ยังเฉย จนกระทั่งนาคหมดฤทธิ์ พอหมดฤทธิ์ก็ละมานะทิฏฐิ เห็นว่าทำอะไรไม่ได้ พระเถระก็กล่าวสอนพญานาคว่า ดูก่อนพญานาค ถ้าชาวโลกทั้งปวงพร้อมทั้งเทวโลก ภาษานี่ฟังไม่รู้เรื่อง คือชาวโลกก็ดีเทวโลกก็ดีที่จะมาทำให้เราครั่นคร้ามเนี่ย ไม่มีหรอก เราน่ะไม่กลัวภัยอะไรเลยเพราะเราน่ะปลอดภัยแล้ว สิ่งที่จะทำให้เกิดภัยของเราเราได้ขจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครในมนุษย์ก็ดีในเทวโลกก็ดีที่จะทำให้เราหวั่นไหว แม้ท่านจะยกแผ่นดินพร้อมทั้งภูเขา หรือมหาสมุทร มีมหาสมุทรโดยมีภูเขาด้วย ทุ่มมาที่ตัวเราก็ตาม ท่านก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกและเราก็ไม่กลัวหรอก เพราะภัยนั้นเราได้ระงับไปแล้ว กิเลสอาสวะเราได้ทำให้หมดสิ้นไปแล้วเราปลอดภัยแล้ว ปลอดจากภัยในอบายในสังสารวัฏแล้ว มีแต่ท่านนั่นแหละที่จะ ทุกโทมนัสจะคับแค้นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำอย่างนี้เลย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี พระเถระก็สอน จนกระทั่งนาคสิ้นฤทธิ์คลายพยศ หน้าอับเฉา เฉาไปแล้ว เศร้า ชีวิตลำเค็ญเลย พระเถระจึง แนะนำเห็นว่า ละพยศแล้ว เหมือน เทพยศ ออกจากแก้วน้ำหรือจากใจหมดสิ้นแล้วเป็นใจที่ว่างเปล่า เมื่อเทพยศออกจากใจแล้ว ท่านก็เติมของใหม่เข้าไป ด้วยธรรมิกถาธรรมภาษิตไพเราะ ให้อาจหาญล่าเริงและเหมาะสมแก่เวลาสถานที่นั้น ได้ชื่นชมยินดียกย่องจนกระทั่งใจนาคนั้นฟูขึ้นมาเลย ฟูในระดับมีความเลื่อมใส แล้วก็ สอนให้นาคและบริวาร อีก 84,000 ตั้งอยู่ใน ไตรสรณาคมและศีลห้า ให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง รวมทั้ง ยักษ์คนธรรพ์และกุมภัณฑ์เราอื่นๆอีกจำนวนมากที่มาดูสงคราม มีคนมาดูด้วยนะ มีพวกยักษ์ พวกคนธรรพ์ในยักษ์แท้ไม่ใช่ยักษ์แปลงนะคนธรรพ์กุมภัณฑ์ ยักษ์ได้ขึ้นอยู่กับท้าวเวสสวรรณโนนะส่วนคนธรรพ์กับกุมภัณฑ์ได้ขึ้นอยู่กับท้าวทัตตรสนะ กุมภัณฑ์ก็เป็นยักษ์อย่างหนึ่ง ที่ไปมีหน้าที่ในยมโลก แต่ขึ้นอยู่กับท้าวทัตตรสนะ คนธรรพ์กุมภัณฑ์ ให้อยู่ในไตรสรณาคมและศีลห้าเหมือนกันเลย หมดเลย พญานาคที่อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นนาคที่เกิดแบบโอปปาติกะคือ เกิดปุ๊บโตปั๊บ บ่มีพ่อบ่มีแม่แต่บ่ได้เป็นลูกกำพร้า เกิดปุ๊บโตปั๊บขึ้นมาทันทีเลย นาคเทวดาเนี่ยจะมีวิมานอยู่อาศัย เสวยทิพยสมบัติมากมาย เพลินเลย มีบริวาร บริการโดยบริกรที่ เป็นนางนาคมารวิกา วิมานของนาคเทวดาเหล่านี้ จะอยู่อาศัยด้านข้างของภูเขาสิเนรุช่วงกลางๆของภูเขา นี่ เรามาทำความรู้จักหน่อยช่วงกลางๆของเขาสิเนรุ จะจัดการปกครองเป็นชั้นๆลดหลั่นกันลงมาตามอำนาจบุญตามกำลังบุญ ซึ่งผู้ปกครองสูงสุดของหมู่นาค เป็นเทวราช เป็นพระราชาทรงพระนามว่า ท้าววิรูปักษ์มหาราช ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มีพระนครอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของภูเขาสิเนรุ ทางตะวันตกนะ นี่ทางตะวันตกก็คือทางด้านนี้ นี่เขาสุเนรุ นี่ก็เป็นที่อยู่ของชั้นจตุข้างบนก็เป็นของชั้นดาวดึงส์ นาคก็จะอยู่ทางนี้ที่ทางนี้ โดยเอาชมพูทวีปเป็นเกณฑ์ ชมพูทวีปอยู่ทางนี้อุตระอยู่นี้ นี่นาคอยู่แถวๆนี้ ท้าววิรูปักษ์มหาราช และพญานาคในระดับผู้ครองนครก็ต้องทำหน้าที่ ปกครองเหล่านาคบริวาร ไม่ให้เบียดเบียนกันเอง เพราะมันยังมีกิเลสอยู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่ให้ทำสงครามข้ามเผ่าพันธุ์ คือเผ่าชาวเขา พระสุเมรุ ห้ามไปทำสงคราม ข้ามเผ่ากันเองด้วยแล้วก็ห้ามเผ่าพันธุ์ คนทันมั่งครุฑมั่งอะไรพวกนั้น หนักยักษ์คนทันครุฑ เขาจะดูแลกัน คือปกครองผู้ที่มีกิเลสอยู่นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละ พญานาคผู้ปกครองในระดับอากาศเทวา ก็ต้องอยู่ในการปกครองของพระองค์ คือผู้ที่เป็นอากาศเทวาก็ยังอยู่ในความปกครอง ของ ท้าววิรูปักษ์มหาราชนี่แหละ พญานาคผู้ปกครองในภพบาดาลใต้แม่น้ำ ใต้มหาสมุทร ก็ล้วนตกอยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรูปักษ์มหาราช พญานาคที่ปกครองภพของนาคซึ่งอยู่ใต้ภูเขาใหญ่ๆก็ล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรูปักษ์มหาราชทั้งสิ้น คือพูดง่ายๆนาคทั้งหมดนั่นแหละ ทุกครึ่งเดือน ในวันพระจันทร์ดับและในวันพระจันทร์เพ็ญ ท้าววิรูปักษ์มหาราช และพญานาคระดับผู้ครองนคร จะต้องขึ้นไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ที่สุธรรมาเทวสภา จะต้องไปเข้าเฝ้า แล้วก็ไม่ใช่แต่ท้าววิรูปักษ์มหาราชและบริวารเท่านั้น แม้มหาราชอีกสามพระองค์คือ ท้าวกุเวรหรือ ท้าวเวสสุวรรณมหาราช ผู้เป็นใหญ่ในหมู่ยักษ์ปกครองยักษ์ทางด้านทิศเหนือของเขาวสุเมรุ ตะวันตกก็เป็นของนาคทิศเหนือก็เป็นของยักษ์ ท้าวทัตตรสมหาราชผู้เป็นใหญ่ในหมู่คนทัน ปกครองนครของหมู่คนทันด้านทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุ ก็ตรงกันข้ามกับของพญานาค ทางเหนือยักษ์ตะวันออกคนทัน ตะวันตกก็เป็นของนาค ท้าววิรุณหกมหาราชผู้เป็นใหญ่ในหมู่ครุฑ จะปกครองนครของหมู่ครุฑทางด้านทิศใต้ของเขาพระสุเมรุ เพราะนั้นเราคงนึกภาพออก ครุฑอยู่ทางทิศใต้ ตะวันตกเป็นของนาค เหนือก็เป็นยักษ์ พอตะวันออกก็เป็นของ คนธรรพ์ ต่างองค์ต่างก็มาเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราช เพื่อรายงานบัญชีบุญบัญชีบาปบุญบาปของมนุษย์ แล้วก็มาฟังธรรมฟังโอวาทด้วย เนี่ยก็จะมาฟังธรรม ในวันกลางเดือนกับสิ้นเดือน เนี่ยเราคงเห็นเนี่ยมหาราชทั้งสี่แล้วก็ผู้มีศักดิ์ใหญ่ แล้วก็ท้าวสักกะเทวราชก็อยู่บน รัตนบัลลังก์นี่แหละ พญานาคนั้นเสวยทิพยสมบัติมากมายและอายุก็ยืนยาว ถ้าเป็นนาคเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา จะมีอายุถึง500 ปีทิพย์ ตายแล้วอาจจะเกิด เป็นนาคขึ้นมาอีกก็ได้หลายรอบหรืออาจจะไปเป็นอย่างอื่น หรืออาจจะไปอบายหรืออาจจะมามนุษย์หรืออาจจะวุบไปสวรรค์ชั้นอื่น แล้วแต่กำลังบุญบาป พญานาคแม้จะมีฤทธิ์มาก เสวยทิพยสมบัติที่ประณีตงดงามก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังจัดเข้าในกำเนิดของอภัพสัตว์ คือไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานในภพปัจจุบันได้ เปลี่ยนภพ บุญที่ทำให้เกิดเป็นพญานาค คือการที่บุคคลทำบุญด้วยการให้ทาน แม้จะมากมายเพียงใดก็ตาม หรือการที่บุคคลใดก็ตามรักษาศีลอย่างเคร่งครัดคือตามกำลังบุญนะ แล้วก็ตามกำลังบาปมันผสมกันมันคละกันอยู่ แต่ว่าจะไม่เคยบำเพ็ญบุญด้วยการเจริญสมาธิภาวนาเลย จะมีทานและศีลเป็นหลัก นี่ว่าตามอรรถกถาจารย์นะ บุคคลเหล่านี้แหละเมื่อตายไปแล้วย่อมมีสิทธิ์ไปเกิดเป็นเทวดาที่จัดเข้าในหมู่นาคเทวดาได้ ก็ตามกำลังบุญที่จัดสรร ผสมกับบาปที่ตัวมี ผสมประสานกันอยู่ แม้ท้าวมหาราชทั้งสี่และเหล่าเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ก็บำเพ็ญบุญมาในลักษณะนี้คือ ทานและศีล แต่ขาดบุญญกริยาวัตถุด้านภาวนา อรรถกถาจารย์นั้นว่านะ แต่ว่าพอมาเป็นแล้ว ในยุคนี้ ได้เป็นพุทธศาสนิกชน หรือบุคคลใดก็ตาม แม้จะทำบุญให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาครบถ้วน แต่หากมีจิตใจผูกพัน เคารพนับถือบูชาพญานาค ปรารถนาจะเสวยทิพยสมบัติแบบพญานาค คือบางคนให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาครบมีกำลังบุญพร้อมแล้ว แต่ปรากฏว่า ได้ฟังเรื่องราวของพญานาคเกิดความเลื่อมใส มีจิตผูกพัน อยากไปเกิดในเป็นพญานาค เพราะว่า ได้ข่าวมีนางมารวิกา มีสมบัติเยอะอะไรต่างๆอยากจะไปเกิด หรือบูชาพญานาค จิตก็ผูกพัน ก็ไปเกิดเป็นนาคได้ นี่ก็เป็น สิ่งที่เราจะต้องศึกษากันเอาไว้นะจ๊ะ พอใจผูกพันกับพญานาคก็จะไปเกิดเป็นนาค มันมีเรื่องมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า บุตรของเศรษฐีท่านหนึ่ง ได้ฟังมาว่า สมบัติของพญานาคเนี่ยงดงาม ประณีต น่าเพลิดเพลินเจริญใจ จากพระดาบส คือพระดาบสเนี่ยท่านเข้าสมาบัติ แล้วก็ไปพักที่นาคพิภพ กลับมาก็มาเล่าให้โยมอุปถากซึ่งเป็นบุตรเศรษฐีนี่ฟัง ว่าโอ้ยในใต้บาดาลโอ้สวยสดงดงามมีทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้ สมบัติมากนางมารวิกานางนาคสวย เกิดความปรารถนาจะได้สมบัติพญานาค สั่งสมบุญรักษาทุกขอให้ได้ไปเกิดเมืองนาค สาธุอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเลย จึงได้ทำบุญให้ทานเป็นต้นแล้วตั้งความปรารถนาเกิดเป็นพญานาค นี่ก็เป็นเรื่องราวของนาค ตอนที่3จ้ะ